สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆกำลังสิพาน้องไม้เพิ่นไปเปิดบัญชีธนาคารครับ กำลังสิออกจากฟาร์มนี่แหละ อันนี้ครับนี่ ตะกี้เป็นลานจอดรถปานนี้เพิ่นจะเฮ็ด ประมาณว่าจะเฮ็ดเป็นปลูกผักออร์แกนิกไหมครับ เป็นปลูกผักอยู่ในโดมในหยังสินะครับ นี่ครับ เขาจะวางเสาไปหมดเลยมันเป็นเต็นท์นะครับนี่ วางเสาวางเสาวางเสาเป็นแนวไปเลยแล้วก็ เอาตัวนี้เหล็กตัวนี้มาประกอบเป็นโค้งเป็นโค้งสิเฮ็ดเป็นโดมครับแต่ว่าภาษาอิสราเอลเขาเอิ้นว่าคำพม่า นี่ครับจะเป็นหลัก ขึงเลยแล้วนี่เรียบร้อยก็สิขึงยาวไปพุ่นเลยเพิ่นเสียกไว้แล้วอันนี้ก็เอามาสุบเลยครับสุบสุบโค้งก็เฮ็ดดีครับ คือเป็น เหล็กอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจะมาเบิ่งเพิ่นประกอบครับประกอบเฮ็ดโค้งอันนี้คือมันสิปลูกผักในนี่ครับในโดม เฮ็ดโรงเรือนนะครับเฮ็ดโรงเรือน ขอเฮ็ดฐานรากไว้เรียบร้อยให้ดีครับ เดี๋ยวกำลังเป็นรูปเป็นร่างครับเดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาขึ้นมา ถ่ายให้เบิ่งครับ เขาเป็นถึงใต้ที่ประตูฟาร์มนี่ครับที่ฟาร์ม <laughs> ออกว่างนอกเลยครับ นี่ครับ หลังจากไปตลาดมาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้าย่างไปว่าท่านขึ้นเลย ตอนนี้ขึ้นโค้งขึ้นยังเรียบร้อยแล้ว ครับส่งดิ่งไปเลย ขึ้นไปแค่เอาน็อตครับมันจะเล็กเป็นเหล็กซุบเข้ามา เป็นท่อนแรกไหมเนาะท่อนแรกอยู่พื้นท่อนสอง ท่อนสามขึ้นมาตอนนี้เป็นสำเร็จครับนี่ ท่อนสามแล้วไปท่อนสี่ท่อนสี่คือท่อนโค้งนะครับ โอ้มาตรฐานมาตรฐานครับนี่ละแป๊บเดียวเมื่อเช้านี่กำลังกัน เฮ็ดเป็นโค้งเป็นหยังขึ้นมาครับ นี่เสาพวกนี้เขาเทปูนไว้ข้างล่างครับ นั่งไงไม่ได้ฉากอยู่นี่สิมีสองเหล็กเลยครับเหล็กพื้นตัวนึงเหล็กต่อหม้อนึงแล้วก็เหล็กตัวนี้ คือคล้ายๆเสาเต็นท์เลยครับคล้ายๆเสาเต็นท์เลย เสียบจึ๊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 บกันไปโอ้ได้สองโล่งครับสองอาคารปลูกผัก พวกเดี๋ยว สิได้ไปเฮ็ด ข้างแนวอย่างอื่นแหละเรียกว่าได้สิถ่ายให้เบิ่งให้เพิ่นได้ถ่ายเบิ่งว่า ตอนขึ้นเขาสิขึ้นวิธีใดจังได นี่ครับลงขึ้นเรียบร้อยแล้ว เสาเป็นเสาอย่างเราก็ยกซุบยกซุบปั๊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 บแล้วก็แล้วตอนนี้โอ้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่สามคนนี่ครับโกดังนี่มันโกดังครับขึ้นโค้งเฮ็ดขึ้นอยู่สามคน จับตั้งจับตั้งแล้วก็เหล็กข้างบนล็อกล็อกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันแล้วกันนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแท้เพิ่นสิเอาผักอีหยังมาลงอาจจะเป็นสตรอเบอรี่หรือจะเป็นพวกสลัดพวกหยังสินะครับที่เป็นผักในโรงเรือนนะ ผักออร์แกนิกนะครับ หรือจะเป็นดอกไม้บ่อาจจะเป็นไปได้ครับ ขึ้นเหล็กขึ้นหยังทุกอย่างทุกอย่างบ่ได้เชื่อมครับนี่ในเฮ็ดการโค้งเฮ็ดโกดังเฮ็ดอาคารตัวนี้ครับบ่ได้เชื่อมเลย ทุกอย่างคือยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อตใส่หมดประกอบน็อตประกอบน็อตประกอบน็อตหมดเลยครับ ประกอบน็อตยึดเอาหมดเลย เดี๋ยวตอนเสร็จนะครับตอนเสร็จเนาะหรือมื้อแลงครับมื้อแลงผมเฮ็ดงานอยู่อาจจะขึ้นสองโลสองเรื่องสองโรงนี่พร้อมกันแต่ว่าตอนขึ้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเพราะผมจะได้ไปเข้าไปในฟาร์มแล้วครับข้างใน อันนี้ตอนนี้ยังมาจากตลาด เดี๋ยวตอนแรกมาเบิ่งใหม่ครับจะเป็นสองโรงเรียบร้อย แล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยเบิ่งครับเดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับหลังจากนั้น2 ชั่วโมงครับพอถึง2 ชั่วโมง ขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้วครับเป็นสองอาคารสองหลังขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่จะขึ้นผ้าใบจะเป็นผ้าเต้นหรือจะเป็นผ้าหลังคาแบบใดล่อเบิ่งครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นโค้งด้านในครับนี่ลองเบิ่งครับ อันนี้มาเก็บด้านข้างภาพด้านข้างให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งตอนขึ้นผ้าต่อครับ มาอัปเดตโรงเรือนจังหน่อยครับ หลังจากการขึ้นโค้งขึ้นยังเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหลายมื้อนะครับเพราะว่าสิถ่ายเทละช็อตเทละช็อตต่างๆเอามาต่อกันให้มันลงเป็น คลิปเดียวครับ มื้อนี้มาเห็นกะเริ่มคุ้มผ้าแล้วครับเป็นผ้ายางครับ ว่าเป็นผ้ายางบ่กับเป็น มันเป็นสองส่วนที่ข้างล่างนี่เป็นคล้ายๆเป็นถุงพลาสติกครับแต่ว่าข้างบนนี่เป็นตะข่ายครับนี่มันต่อกัน อยู่เลาะพื้นที่กันฝนนะครับกันฝนกันอิหยังต่างๆจะอยู่ อิหยังนะครับเขาเอิ้นเป็นผ้ายาง มันไม่ใช่ว่ากันฝนนะครับเพราะเขาเดี๋ยวเขาจะใช้ดินถมนะดินกบด้านข้างดินปูมันเขาจะปูมาข้างนอกคือจังปูนมาครับนั่น พูนครับเขาจะปูมาข้างนอกกับดินทับเข้าไปให้เป็นผ้ายางแต่ว่าส่วนเหนือพื้นขึ้นมานี่เหนือพื้นขึ้นมาให้เป็น ตะข่ายเนี่ยแป๊บนึงจักหน่อยครับ จากการขึ้นโค้งขึ้นหยังก้อนหนานั่น จะเห็นมาเทปูนอยู่เห็นมาไทยมาเทปูนไปฝั่งหนึ่ง ก็ใส่รถบดครับนี่ผมว่ามั่นใจคันเทน่าจะเทหรอครับคิดว่าจะบ่เทหรอก คิดว่าจะเป็นการว่างละปูหยังสักอย่างเลย ขึ้นโค้งเรียบร้อย ใส่เหล็ก ยิ่งเหล็กยิ่งประตูครับ นี่ครับเป็นประตูหัวไทย นะครับ ขึ้นพายางเรียบร้อย ก่อนเขาจะขึ้นพายางคือตอนแรกที่ในคลิปอาจจะเห็นเป็นโค้งซื่อๆครับแต่ก่อนนั้นที่ผม ขับรถ เลื่อยไปผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะยิงตัวนี้ก่อนครับนี่ยิงตัวนี้ก่อนจะใส่พายาง คือเขาไป ก่อนที่ใส่ตะไคร่ครับนี่เขาจะใส่อ้อมไปทั้งหมดเลยครับ ทั้งปุ่นทั้งปุ่นทั้งปุ่นมาเลยแล้วก็มาเสริมตัวนี้ครับนี่ เสริมตัวนี้เสริมตัวนี้ขึ้นไปค้ำไว้ครับ แล้วก็เป็นประตูปกติเฮ็ดโรงเรือนครับ โอ้ใหญ่ๆครับ คานโรงเรือนน่าจะ นี่ครับใส่รถบดเลยดิ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าจะเปิดปลูกพืชตามดิน หรือจะปลูกยกพื้นขึ้นมาไหมครับ ในนี่มีอย่างครับนี่เส้นสลิงพร้อมบ่ มีเส้นสลิงพร้อมนี่ครับนี่อ๋อ ขึงไว้ครับ คันบ่ผิดกับเพื่อ บักเขือเทศก็ยังได้เลยครับนี่ ผมเห็นนั่นในคลิปต่างๆ ของบ่าวอุดรหรือบ่าวไหนที่บ่าวโชคพวกนั้นครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดจังแบบนี้แหละครับ มีร่างอยู่ตรงนี้เวลาปลูกบักเขือเทศเอียมมันจะเขาจะใส่เสื้อตรงนี้ดึงตรงสลิงลงมาเนี่ยครับนี่อาจจะแม่นครับมี3แถวครับ มี3แถว เดี๋ยวจะพา ออกไปเบิ่งอีกโรงหนึ่งฟังพุ่นครับฟังขวามือพุ่นนะ นี่แหละครับเป็นรูปร่างแล้ว คลิปนี้กะจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเอาไปต่อกันเลยเนาะ <laughs> ไปต่อกันตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดมาปูเฮ็ดเสาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาแล้วก็มาเจอ มุ้งตะไคร่แล้วครับ เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นอันนี้ครับนี่ ข้างล่างจะเป็นผายางอันนี้สูงขึ้นจากดินนะครับเล็กๆน้อยๆนี่ ว่าบะเขือเทศกับพริกกับผักไปซะแล้วครับบ่เกินนี่ดอกเพราะว่ามันมีสลิงข้างบนนำ ยับสลิงเส้นหนึ่ง เส้นสองครับนี่ อันนี้เส้นสามครับนี่ อันนี้บ่แม่นครับเนี่ยอันนี้เป็นรอยต่อตะไคร่ซื่อหันมองในภาพ นี่ครับ ใส่เข้าไปเขาคลึงไว้เขายิ่งสกรูเข้าไปครับ ยิ่งน็อตเข้าไป จะเห็นไหมครับนี่ ผมไม่ยิ่งน็อตนี่อันเป็นตัวนี้ครับถ้าเป็นตัวสีนี้ครับนี่สีเขียวๆฟ้าๆนี่ มันจะเป็นเขาจะเสียบเข้าไปในร่องไหมครับนี่มันเป็นเหล็กนะครับเสียบเข้าไปในร่องให้มันรัดอยู่กับเหล็กเลย นี่โรงที่สองครับเอ้าโรงนี้มีสองประตูครับ โรงนี้อย่าคนละแบบบ่มีประตูนี่ก็ประตูนี่ครับนี่ สิเป็นเอียงทะละ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตตามกันเรื่อยๆครับเพราะอันอยู่หน้าฟาร์มขนาดฟาร์มงัวนะครับนั่น เดี๋ยวผมเดินออกไปก็จะเห็นประตูฟาร์มงัวแหละ นี่แสดงว่าบ่ทันเสร็จครับ โอ้ข้างในนี่ยิ่งน็อตยิ่งผ่าข้างบนนี่ยิ่งน็อตมาอยู่ครับ เดี๋ยวครับ โอ้แม่นครับ เบิ่งแล้วครับนี่ สิมีตะข่ายชั้นหนึ่ง สิมีผ้ายางอีกชั้นหนึ่งครับ นี่อีกชั้นหนึ่งคือเป็นผ้ายางครับอ๋อ หลังคาอาจจะกันหมอกกันฝนแหละครับแต่ว่าด้านข้างสิเป็นตะข่ายซื่อๆ แต่ข้างบนน่ะคือชั้นแรกจะเป็นตะข่ายด้านในจะเป็นตะข่าย ข้างบนจะเป็นพลาสติกครับนี่เป็นพลาสติก ครับมันจะเป็นสองแผ่นครับนี่ก็จะยิงใส่กันเลยดึงมาแล้วก็ยิงน็อตใส่กันนี่ ยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อตใส่ครับ ยิงน็อตใส่ พวกนี้เป็นตัวล็อกปกตินะครับนี่แต่ว่าเต้นนี่สำคัญอยู่หรอก ดีนะครับฝังไว้เลิกครับ แล้วก็จะยกผ้าขึ้นแล้วเหล็กตัวนี้เขายัดเข้าไปครับนี่ สอดเข้าไปร่องครับให้มันดันผ้าไว้ ดันผ้านี่ไว้ครับ แม่งกับมีดนะครับนี่แม่งออกไปเลยครับ ก็ ถือว่าบ่มีอากาศเข้ามาครับก็เป็น จังได๋ล่ะ ก็มันบ่ทันเสร็จนะครับมันเปิดโล่งอยู่ แต่ว่าถามว่าร้อนบ่ก็ได้จะร้อนพอสมควรอยู่ครับเวลาร้อนหน้าร้อนเพราะว่ามันเป็นผ้ายางข้างบนเป็นผ้ายาง ฝั่งนี้ก็มีประตูเดียวคือกันครับ นั่นครับฟาร์ม หม้องนี้จะน่าจะฟังนี้ก็บ่รู้ครับใช้ปูนเฮ็ดหยังเดี๋ยวตลอดติดตามครับเขาจะเป็นอีหยังส่วนนี้ทั้งนี้ เป็นฟาร์มงัวครับ นี่ประตูงัวออกมาไกลนี่จะไปร้านค้าพอดีครับขี่มาเห็นอ่ะถ่ายพอดีครับ เก็บบรรยากาศเอาไปต่อกันต่อเนื่องกันครับ ถ่ายไว้ก้อนๆการขึ้นโค้งขึ้นหยังต่างๆครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อย ประตูนี่ก็จะเป็นแผ่น PVC ครับนี่ เอาดีดีดีครับอาคารนี่ดีอยู่ เดี๋ยวจังไหนจังเจอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมจะไป ร้านค้า <laughs> ข้างบนพูนครับหมู่ต้นไม้พูนละ จังไหนเจอกันไหมครับสวัสดีครับ